สบายดีทุกคนน้องนายไทยลาว สวัสดีครับ มาเราเดินทางเข้าในเมือง มาไหว้พระเนาะมี ตัวนี้วัดสุทัศน์วราราม วัดสุทัศน์เทพวรารามบ่ ครับพี่น้อง หาเลาะหา เล่นไปสละ แถวนี้เป็นวันเวเลยนี่ ไปเดี่ยวแยกข้างหน้าครับ หาหมองจอดรถยากได้พี่น้องเอ้ยแถวในเมือง เส้นนี้ก็เป็นถนนเจริญกรุงพี่น้อง เส้นเจริญกรุง ไปหันกับชัยนาทาวน์ไปฟัง ถนนเยาวราชแถวนี้แหละ เลาะไปเลาะมาแถวนี้แหละพี่น้อง ว่าสิเขาไปทางอันนี้วัดพระแก้วกะ เบิ่งก่อนพี่น้องว่าจะพาขี่ไปเบิ่งไปเลาะเบิ่ง ไปเรื่อยๆ ไปเลาะเบิ่งเสาชิงช้าก่อนพี่น้อง อ้อมๆแถวนี้แหละ ย่านหลงทาง <laughs> บ่หลงดอก พี่น้องเอ่ย ตรงไปกับวรจักรหัวลำโพง เอาเล่าสีเดียวสายไปทางเสาซิ่งซาพี่น้องครับ แถวนี้เป็นลานปืนมาเลยได้พี่น้อง ขายปืนขายอันนี้นี่ หาจอดแถวที่มีคลองน้ำชื่อคัก แล้วนี่เป็นร้านขายปืนมาเลยพี่น้องเลย เป็นแหล่งเลยแหละ เป็นแหล่งขายอาวุธ อ๋อมาพ่อมูอีกแล้ว คันนี้ ไปใส่น้อ คือเดียวเขาว่าง เดียวเขาวัดดิ หาหมองจอด ทางเป็นวันเวย์ครับ เฮ้ย หาหม่องจอดคือสิยาก วัดสุทัศน์วราราม วัดสุทัศน์เทพ วัดสุทัศน์เทพวราราม นี่เจอแยกเสาชิงช้าแล้ว เลี้ยวซ้ายผ่านตลอดครับ นี่ครับ เสาชิงช้าครับพี่น้องครับ หาเลาะก่อนพี่น้องเอ้ย หาหม่องจอดรถ หลายแยกหลายมุมพี่น้องเอ้ย งงไปหมดละ ตรงไปหั้นก็อนุสาวรีย์ล่ะครับ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ศาลว่าการกรุงเทพ นี่คือศาลกรุงเทพครับ แถวนี้ก็สิของกินหลายเด้แถวนี้ นี่ครับ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย บ่แม่นอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเด้พี่น้อง อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย นี่ครับ เป็นต้นกำเนิดของระบอบประชาธิปไตย โอ้ย เราก็หิวข้าวแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย อุ้ย คักๆ พี่น้องคัก ไปสนามหลวงบ่ รถติดแท้ ไปพระราชวังบ่ไหวดอกพี่น้อง รถติด หาหม่องจอดแถวคลองแหล้ว จั่งสิมีหม่องจอด โอ้ย ออกไปทางพี้ดีกว่า รถติด รถติดครับผม เลี่ยงรถติดก่อน จะออกได้บ่เนาะ นี่คือถนนราชดำเนินพี่น้องเอ้ย รถหลายหลาย ออกมาเสร็จนี่แหละ หาหม่องจอดรถ ออกไปแถวแยกผ่านฟ้า ออกไปสี่สามซ้าย เลี้ยวซ้ายไปโลด โอ้ ก็หดน้ำอยู่ รถติดขนาด หนีรถติดก่อนพี่น้อง หาหม่องจอดรถก่อน หาจอดเลียบคลองพุ้นล่ะคือ นู่นกับตรงไปกับพระที่นั่ง พระที่นั่งอนันตสมาคมบ่ หรือจั่งใดพี่น้อง เรียกชื่อบ่ถืกล่ะ จำชื่อบ่ได้คือกัน พระที่นั่งอนันตสมาคม แม่นบ่ จำชื่อบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย บ่ได้มาดนละ หาเลาะไปทั่วทีปล่ะ บ่าวลาว หาเลาะไปเรื่อย โอ้ รถติดหลายก็บ่อยากไปพี่น้อง หนีก่อน มาทางนี้ล่ะ อันนี้สิขึ้นไปทางพระราม 8 บ่าวลาวบ่ขึ้น พู้นสะพานพระราม 8 พี่น้องเห็นแต่เสาอยู่ โอ้ เดี๋ยวหาที่จอดรถก่อนเด้อ ว่ามาจอด พี่น้อง นี่แยกผ่านฟ้าลีลาศ นี่ไปทางวังครับ วัดพระแก้ว ไปทางนั่นล่ะ วนไปวนมาอยู่แถวนี้นะครับ วนตลอด วนได้ตลอดมื้อตลอดคืน <laughs> เอ้า มันเขียวทางไหนเดี๋ยวนี้ ห่วย คือบ่ไปอีกเทื่อ โอ้ บ่าวลาวก็งงเนาะ นึกว่าเขียวทางพุ้น นี่ครับ โอ้ย อันนี้วัดหยังนี่ อุทยานหยังวะ จำบ่ได้ งามครับ อุทยานพระลานมหา อะไรหยังบดินทร์ โอ้ อ่านบ่ทัน รถมาแล่นบังพอดี อนุสาวรีย์ชัย เอ้ย รีชัย แล้วก็เลี้ยวซ้าย อนุสาวรีย์ชัยอิหยังเกาะ ประชาธิปไตย โอ้ บ่าวลาวก็ลืมไวขนาดนี้เดี๋ยวนี้ โอ้ย นาย รถติด ไฟแดงหลายพี่น้อง บ่ได้ติดหยัง ติดไฟแดงเด้ ไฟแดงหลายก็เลยติดธรรมดาครับ อนุสาวรีย์ชัยประชาธิปไตย เราก็เลี้ยวซ้ายไปทางวัดสุทัศน์ ไปทางเสาชิงช้าเหมือนเดิม รถขยะเขาก็เก็บตลอดมื้อเลยบ่นี่ รถติดแท้เนาะพี่น้องเอ้ย เมืองคล้ายๆ เป็นเมืองเก่าเมืองแก่เลยพี่น้องนะนี่ สมัยรัชกาลที่ 5 พุ้นบ่นี่สร้างไว้ เป็นตึกแถวแบบคล้ายๆ สมัยรัชกาลที่ 5 เนาะ เอาละครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวลาวขอตัวลาไปก่อน พบพ้อกันคลิปหน้าครับผม สบายดี สวัสดีครับ หากินข้าวกันนะครับ หิวครับ กลับมาวนมาหม่องเก่านี่พี่น้องเห็นบ่ ศาลว่าการกรุงเทพฯ เห็นบ่ ไปจอดหาจอดแถวๆ ใกล้วัดสุทัศน์พุ้นละครับ เอาละครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สบายดี สวัสดีครับ